อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวกุ้งไทยทุกท่านสวัสดีพี่ชานนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับครับผม
ค่ะพี่ชานนท์
ครับ ครับ
ค่ะเจ้าของบริษัท Yeast Master
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาบุกรังบริษัท Yeast Master ค่ะ
บุกร่างกษัตริย์ครับครับ
ได้ข่าวว่ามาเปิดสาขาที่สุราษฎร์ธานี
อ่ายีพีเตอร์ก็บุกสุราษฎร์เหมือนกัน <laughs> เพื่อให้ง่ายต่อการเผยแพร่นะครับ
ค่ะเมื่อคืนถ้าเกิดว่าใครไปดูเอ่อเราในการประชุมชมรมกุ้งสุราษฎร์
ครับ ครับ
เมื่อวาน Yeast Master ก็ได้เป็นแขกรับเชิญ
ครับ
ค่ะได้ไป present เรา present เรื่องอะไรบ้างคะพี่
อ๋อเรื่องความคืบหน้างานวิจัย คือเราทำงาน พัฒนาผลิตภัณฑ์เชิง ประจักษ์นะฮะ
ค่ะ
มีการวิจัย มีความร่วมมือกับ สถาบันการศึกษาแล้วก็เกษตรกรจริงนะฮะเพื่อมีการ
ค่ะ
มีการทดสอบผลิตภัณฑ์จริงๆ
อืม
ในทั้งในห้องแลบแล้วก็ในภาค การเลี้ยงจริงนะฮะเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันตรงกันใกล้เคียง
ค่ะกับผลิตภัณฑ์ของ
นะครับ
Yeast Master เนี่ยก็จะมีชื่อเสียงโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำหมักสับปะรด
ใช่
เข้มข้น
ใช่เข้มข้นใช่ครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ
เป็น innovation เป็น innovation
Innovation เดี๋ยวคนไม่เข้าใจแปลว่าอะไร
อ่า แปลว่าเป็น นวัตเอ่อเอ่อนวัตกรรมทาง
นวัตกรรม
ไบโอเทคโนโลยีโดยใช้วัตถุดิบ
อ๋อ
ที่อยู่ในเมืองไทยเรา
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็คือเป็นเอ่อเอ่อของในประเทศทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
ค่ะมีการผลิตน้องเคยเห็นภาพโรงงานของพี่ชานนท์เป็นโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกอะไรสมุนไพร
ครับ สมุนไพรครับครับครับ
ค่ะทั้งหมดเลย
ครับ
นะคะวันนี้เรามาขยายสาขาอยู่ที่สุราษฎร์
ครับ
สาขาตรงนี้อยู่ที่ตรงไหนคะพี่
เอ่ออำเภอกาญจนดิษฐ์ครับ ครับ
อำเภอกาญจนดิษฐ์ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับอะไรนะ
ครับ ใกล้ๆกับเอ่อไทยวัสดุนะฮะ
ร้าน ค่ะ
ครับ
ก็คือไทยวัสดุตรงกาญจนดิษฐ์เข้ามาอีกประมาณ
เข้ามา ใช่ สักสี่ร้อยเมตรนะครับ
ค่ะก็จะเห็นป้ายจริงๆป้ายเรามีอยู่ข้างหน้านะคะ
ครับ อ่าครับแล้วก็มีเว็บไซต์อยู่นะฮะ
ค่ะอ่ะมาดูดิวันนี้เมื่อวานเห็นป้ายพวกนี้จริงๆเราไปเอาไป
ครับ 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 เอาไปออกเสื้อครับ
ที่งานสุราษฎร์เหมือนกัน ค่ะผลิตภัณฑ์ของ
ครับ ผลิตภัณฑ์เด่น
Yeast Master ตัวนี้เลย
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น signature ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นตัว
อ่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ดู
ผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมที่ มองดูเหมือนพื้นๆแต่ไม่พื้นครับ
ค่ะตัวไหนพื้นคะพี่
<laughs> พื้นๆคือไอ้สับปะรดเราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
อ่ะอันนี้
เออไอ้มันมาเรียกกุ้งได้ยังไง
อ่าอันนี้สารสกัดจากสับปะรดชนิดเหลว
<laughs> ใช่
ทำไมมีชนิดผงด้วยเหรอคะ
มีครับ
อ่า
อ่าเป็นเป็นเอ่อเป็นผงเพื่อ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะคุณสมบัติเขาทำเพื่ออะไรคะแบบ
อันนี้คือสับปะรดที่เราทานกันก็เราก็ทราบกันอยู่ว่ามันมีกรดธรรมชาตินะครับกรดกรดอินทรีย์
ค่ะย่อย ค่ะ
กรดซิตริกกรดมาลิกนะฮะ ซึ่งจะมีรสเปรี้ยวหน่อยๆนะฮะ
ค่ะ
มันมีมันมีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการย่อย
ค่ะ
ในในอาหารเสริมคนก็เหมือนกัน
อืม
อ่าพอในพอในกุ้งกุ้งก็ต้องการการย่อยได้ดีง่ายเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะอ๋อไม่พี่คะน้องหมายความว่าเออคือตามปกติเนี่ยเออเวลาคนเลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาก็จะทำน้ำหมักสับปะรด
อ๋อโอเค
ใช่ไหมคะแต่อันนี้พี่ทำมาใช่ค่ะ
อันนี้จะแตกต่างยังไงใช่ไหม ฉีกยังไงใช่ไหม อ่ามัน
อันนี้จะต่างจากน้ำหมักสับปะรดที่เกษตรกรทำยังไง
ใช่ครับอันนี้เป็นการคัดส่วน เฉพาะจุดของเนื้อติดเปลือกสับปะรด
อันนี้
อ่านะครับซึ่ง มีการพัฒนาการผลิตที่ในเชิงอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับทำให้เรา มีปริมาณ ในเชิงสเกลนะครับแล้วก็มีความเข้มข้นสูง มีการควบคุมสารสำคัญ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะเราต้องจดทะเบียน
อ่า
กับทางราชการนะฮะแล้วก็เพื่อตอบโจทย์งานวิจัย
อืม
เพราะฉะนั้นการควบคุมสาร สำคัญเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
นะครับส่วนน้ำหมักที่เราหมักกันใน โดยใช้สับปะรดผลหมักเนี่ยฮะ
ค่ะอันนั้นก็ด
อันีนั้นก็ดีนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องของการ
ค่ะ
เ, เพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์
ค่ะ
อ่าจุลินทรีย์แต่ว่าตรงเนี้ย
อันนั้นเพื่อทำจุลินทรีย์แล้วอันนี้ทำเพื่อ
เพื่อ ดึงศักยภาพของสารที่อยู่ในสับปะรดจริงๆของมันเนี่ยออกมาออกมาให้เกิดประสิทธิผล
ค่ะ อ๋อค่ะ
ให้เข้มข้นแบบเชิงเชิง
แบบใช้ปริมาณน้อยๆ
อ่า
แต่ได้ประสิทธิภาพเลยอย่างนั้น
ครับแล้วก็ตอบโจทย์ ในเชิง โดสความเข้มข้นได้ได้ที่แท้จริง
ค่ะ
ครับ
อันนี้เดซิกเนี่ยเออสารสกัดจากสับปะรดเข้มข้นนี่เขาช่วยเรื่องอะไรอะคะพี่
เพิ่มประสิทธิภาพการย่อยได้ของอาหาร
ค่ะคือเน้นในเรื่องการย่อย
นะครับแล้วก็
เพราะว่า ปัจจุบันนี้เรื่องระบบการย่อยของกุ้งก็อาจจะมีปัญหา
เรามี ใช่สองช่วย ปรับระปรับปรับระบบความสมดุลของระบบ ทางเดินอาหาร
ค่ะ
ของกุ้งนะฮะให้มีอยู่ในภาวะที่เหมาะสมต่อการ
ค่ะ
ย่อยย่อยอาหารต่างๆดูซึมนะครับโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
พี เอช
ค่ะ
พี เอช มันก็จะเป็นกรดอ่อนๆใช่ครับในลำไส้กุ้งนี่ฮะ
หมายถึงพี เอช ที่อยู่ในร่างกายกุ้งนะนะ อ่าค่ะก็จะทำให้เอ่อ พี เอช เนี่ยในตัวกุ้งเนี่ย
เป็นเป็นกรดอ่อนๆ
ค่ะ
ซึ่งทำให้เชื้อก่อโรคเนี่ยไม่เจริญเติบโต
อ๋อ
แต่ตรงข้ามกับทำให้ จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนี่ยจะเจริญเติบโต
ค่ะ
เช่นแลคโตบาซิลลัส
ค่ะก็จะทำให้การระบบการย่อยนี่สมบูรณ์
เพราะมันเป็นแลคติกแบคทีเรีย ใช่ครับเพราะนั้นสามารถที่จะทำใช้ผลิตภัณฑ์นี้ร่วมกับโปรไบโอติกได้
อืม อ๋อ
ทำให้เกิดการเสริมประสิทธิภาพแต่ไปกดการเติบโตของ
ค่ะ
จุลินทรีย์ที่ก่อโทษก็คือเช่นเชื้อวิบริโอเพราะเชื้อวิบริโอเขาต้องการ
ค่ะ อ่า
พี เอช กลางขึ้นไป นะฮะครับ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ทำให้ระบบการทำงานการหลั่งเอนไซม์การย่อยได้ของกุ้งเนี่ย ในระบบของเขาเนี่ยออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้น
ค่ะพี่คะแล้วแบบเหลวกับแบบผงนี่มันจะต่างกันยังไงอะคะพี่
ครับ แบบผงนี่นะฮะเรามีการพัฒนาเพิ่มเติมสารสกัด
ค่ะ
สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่มีงานวิจัย
ค่ะ
ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะขมิ้นชัน เพื่อจะ
อ๋อแบบผงนี้เพิ่มขมิ้นชันลงไป
ใช่ครับแล้วก็ เพิ่มขมิ้นชันเพื่อจะเพิ่มฤทธิ์การลดการอักเสบ
อืม
เพราะขมิ้นชันเนี่ยมีมีสรรพคุณเพิ่มการอักเสบนะครับอันที่สองแบบผงเนี่ยเราเราเราใช้
ค่ะ
เรามีการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตที่เหมาะสมนะครับโดยใช้เครื่องเครื่องทำแห้งโดยที่อุณหภูมิไม่สูง
ค่ะ อ๋อ
ทำให้สารสำคัญไม่
ไม่
ไม่
ไม่โดนทำลาย
ไม่สุดอ่าไม่โดนทำลายแล้วก็สะดวกใช้
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็
เอาอันนี้ก็สะดวกกว่าเหรอ
อันนี้ครับก็สะดวกกว่าแต่ว่าอย่างอย่างเหลวเนี่ยก็คือ
อย่างแล้วก็ปกตินะเรา
ราคาจะถูกกว่าหน่อยราคาจะถูกกว่าแต่เนี้ยมันมีการเพิ่มฤทธิ์นะหนึ่งอย่าง
อ๋ออันนี้ก็จะถูกกว่าหน่อย อ่าค่ะน้องรู้แล้วอันนี้ก็ใช้เวลาปกติแต่ตอนตอนช่วงที่มีเชื้อมีเชื้อโรคอ่า
อันที่สองมัน ครับ ปกติ เริ่มมีอ่าเริ่มมีเชื้อเริ่มมีการอักเสบเข้ามา
อ่า ค่ะมีการอักเสบในตัวกุ้งเอานี้
ก็ที่เสริม
อ๋อ
อ่าแต่ตรงเนี้ย สามารถใช้เป็นพื้นฐาน
ค่ะก็ระหว่างการเลี้ยงก็ใช้ตัวนี้ไปผสมในอาหารกุ้งใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ซึ่งซึ่งจะทำให้ลดปัญหา อีกเยอะแยะเลยในกุ้งโดยที่เราจะทำให้เรา ลดการสร้างปัญหาต่างๆครับครับ
อ่ะพี่มายืนข้างๆนี่ยืนข้างหนูนี่จะได้มองเห็นกล้อง
อ่า
อ่ะพี่ยืนข้าง
อ่าเดี๋ยวจ้องมองพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ลืมคุยถึงเกษตรกร
อ่าค่ะอ่ะแล้วช่วยยังไงนะคะพี่
ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยได้ของอาหารกุ้งทำให้ลดปัญหาการตกค้างอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ลดการอักเสบนะครับการอักเสบในกุ้งเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ อันนี้ก็คือกรณีที่เวลาที่กุ้งของคุณเริ่มมีปัญหา
เริ่มเริ่มมีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยสามารถใช้เริ่มต้นได้เลย
อักเสบ ในทั่วไปเราก็ใช้นี้พี่คะแล้ววิธีการใช้เราจะใช้ยังไง
คลุกอาหาร
คลุกอาหารปริมาณเท่าไหร่คะพี่
สิบถึงยี่สิบกรัมฮะ
สิบยังยี่สิบกรัมต้องผสมน้ำก่อนไหม
ก็ คลุกอาหารแล้วก็ใช้น้ำพรม
อ๋อ
แล้วก็ตั้งทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงเพื่อให้มัน
สิบถึงยี่สิบกรัมต่ออาหารหนึ่งกิโล
ครับเฉลี่ยแล้วประมาณช้อนโต๊ะครับ
อ๋อ อ๋อช้อนโต๊ะหนึ่ง
อ่าครับ
ก็อาหารหนึ่งกิโลก็ช้อนโต๊ะถ้าวันมื้อนี้ให้ห้าโลก็
ใช่ใช่ ใช่คำนวณคำนวณครับ
ใช้ห้าช้อนอ่าค่ะแล้วถ้าแบบนี้อะคะ
อันนี้ก็คือสิบสิบกรัม
ต้องผสมน้ำก่อนไหม
หลักการคล้ายๆกันฮะก็ก็คือใช้โรยผสมแล้วก็ใช้ใช้น้ำให้ให้ทั่ว
อ๋อ น้ำพรมอ๋อแล้วน้องไปคลุกน้ำก่อนแล้วค่อยพรมได้ไหม
ครับ อ๋อก็ก็ก็ได้ฮะแต่ว่า
เป็นหัวหมออีกแล้ว
แล้วแต่ความสะดวกของเกษตรกร
อ่าค่ะค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัว
นะครับนะครับ แต่เรามีการควบคุม สารสำคัญมาอย่างดีนะครับนะครับ
ค่ะเรื่องเรื่องของระบบย่อยที่พี่เขาบอกบอกว่าสารของสับปะรดน่ะมันจะมีตรงส่วนไหนส่วนไหนของสับปะรดที่
ใช่ใช่
ดังนั้นสับปะรดหนึ่งลูกเราไม่ได้เอาทั้งลูกมา
เราไม่เราเราเราคัดเฉพาะส่วนที่มันมีสาร
อ่า เออ
สำคัญที่ต้องการเนี่ยออกมา
ค่ะที่อยู่มากที่สุดเราก็จะเอาสารตรงนั้น
แล้วใน ในต้นทุนที่ไม่สูงเกินไป
ค่ะ
นะครับได้ความคงที่
ค่ะ
อ่านี่คือจุดดีของผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะก็คือผลิตภัณฑ์ของ Yeast Master เนี่ยน้องจะสังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นเอ่อสมุนไพร
ครับ สมุนไพร
เป็นกลุ่มสมุนไพรที่เอามาใช้ในการรักษาโรคกุ้ง
อ่าแต่ว่ามันมีความยากของของการพัฒนาการการสกัดนะซึ่ง
การสกัด อืม
การควบคุมปริมาณสารเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทาย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะและโดยเฉพาะของ Yeast Master เนี่ยก็จะใช้หลัก การทางวิทยาศาสตร์โดยการเอ่อร่วมมือกับเอ่อหน่วยงานด้านการวิจัยมหาลัยต่างๆค่ะ
วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย ควบคุม หน่วยงาน ชาสวทช แล้วก็ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ค่ะในการที่จะเข้ามาเอ่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆอ่ะล่าสุดเห็นได้ยินว่ามีชาเขียว
นะครับ ใช่ใช่ครับ ชาเขียว
ปกติชาเขียวน้องกินนะ
อ่าเดี๋ยวต่อไปจะมีบทบาทกับกุ้ง
อ่ายา
อ่านะครับ
เพราะว่ามีงานวิจัยออกมารองรับแล้วอ่าค่ะและพี่ชานนท์ก็กำลังออกผลิตภัณฑ์ออกมา
ใช่ใช่คือเรื่องของ พัฒนา ครับ
ค่ะ
คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสัตว์นะฮะมันจะต่างจากอาหารเสริมคนตรงที่ว่าอาหารเสริมสัตว์เนี่ยต้องการคุณภาพด้วย
อืม
ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากได้ราคาสูงด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเราต้องทำตอบได้ทั้งสองโจทย์ในเวลาเดียวกัน
อ่า ค่ะค่ะ
ทำงานที่จะมีคุณภาพมาตรฐานนะที่เราคาดหวังนะฮะแล้วก็ราคาที่เกษตรกรคุ้มทุน
ค่ะค่ะ
ในการแก้ปัญหา
อ่าค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยชาเขียวนอกจากคนจะกินแล้วเอาให้น้องกุ้งกินด้วย
ครับอันนี้คือโจทย์ อ่า โอ้ครับท่านตอนนี้ชาเขียวเขาดีใจมากเลยที่เราเอามาเป็นประโยชน์
โอ้โหเขาดีใจมากเลยที่เรามีช่องทางการขายนี่โอเค
อันนี้อันนี้ เขาดีใจมาก <laughs> อ่า
อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็น
ครับ
signature เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันครับครับ
อ่าเดี๋ยวเอามาให้ดูให้กันเอาแบบเหลวมาดูกัน
ยีสต์แบบเหลวนะครับครับ
ตัวนี้เป็นอะไรเบต้าซักพัสค่ะ
เบต้าแซกพัด ก็เริ่มต้นจากเบต้าโค้ดก่อน
อ่าฮะ
อ่าเบต้าโค้ดที่เป็นยีสต์ครีมเข้มข้นอีก
เราต้องเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนนะ
ครับยีสต์ครีมเข้มข้น
เป็นอะไรนะคะยีสต์
ครีมเข้มข้น
โอ้แล้วยีสต์มาเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งได้ยังไงคะพี่
อ่ายีสต์มันมีสาร อาหารที่มีประโยชน์หลายอย่าง
ค่ะ
ในตัวเขานะครับเรา
ค่ะเช่น
สารเบต้ากลูแคน
อ่านี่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 ลุงทิ้งมาดู
อ่า สัตว์น้ำโตไวได้น้ำหนักครับ
อ่ามาดูป้ายนี้โอเค อ่ะ
ถ้า
เบต้าโค้ชนะคะ
เกษตรกร และเบต้าแซกพัด
เบต้าโค้ชก็คือไอ้กระป๋องกระป๋องเนี้ย
อ่าโค้ดเพื่อโค้ด
อ่า ค่ะ
เบต้าแซกพัดก็คือเป็น powder แต่มีการพัฒนาสูตรขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งคล้ายๆกับเนซิต
ซอง ค่ะ
powder นะฮะ
อ่า
ซึ่งเราทำ
เบต้าโค้ชเบต้าโค้ชมันมีสรรพคุณ
อันนี้เราวิจัย ถ่ายทอดกับ กระทรวงวิทยาศาสตร์มาหลายปีแล้ว
ค่ะ
เกษตรกรจะรู้จักเบต้าโค้ดเป็นอย่างดีเขาก็เรียกตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกตัวคุกตัวคุก
ค่ะ ตัวคุกอ๋อ
อ่า แต่ว่าจริงๆแล้วมันมี ทำให้สัตว์น้ำโตไวได้น้ำหนัก
อ๋อจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นตัวที่คอยช่วยคลุกอาหารให้มันเข้ากัน
ใช่ แต่มันไม่ได้คุกธรรมดา
เออแต่เราเติมสารอาหารลงไปอยู่ในตัวคลุกด้วย
มันมีสารอาหาร ใช่ครับมันเป็นคุณสมบัติเฉพาะยีสต์นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็มีการค้นคว้ามาเรื่อยๆนะฮะก็พบความลับ
ว่า
อะไรในยีสต์เยอะ
อ๋อยีสต์มันช่วยเรื่องอะไร
อ่าว่า อ่ามันก็จะมีนอกจากจะมีกรดอะมิโนแล้ว
ค่ะ
วิตามินแล้วและนะฮะที่มีประโยชน์กับกุ้งนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อสารเบต้ากลูแคน
ค่ะ
ก็จะไปกระตุ้น เอ่อ เม็ดเลือดในกุ้งให้ภูมิต้านทานโรคสูงขึ้นจับกินเชื้อโรคนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
อันที่สามก็คือว่าเพราะนั้นถือว่าเป็น immune stimulant ตัวหนึ่งนะครับอันที่สามที่เราค้นพบใหม่เมื่อปีที่แล้วนะฮะจนถึงตอนนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยร่วมมือกับมหาลัยทางศรีวิชัยเนี่ย
ค่ะ
ค้นพบว่ามีสารบางอย่างที่อยู่ในยีสต์
อ๋อ
ที่ออกฤทธิ์ในการควบคุมกระบวนการ เผยแพร่ ของ ของแบคทีเรียก่อโรค
อืม
โดยเฉพาะ วิบริโอ
ค่ะ
อันนี้เป็นความรู้ใหม่
ค่ะ
ที่มีการ present มาวันนี้ครับ
ค่ะ
ครับว่า สาร
ตัวยีสต์เนี่ยนะ
ใช่มันมีสารสำคัญที่เข้าไปควบคุม การสื่อสารของแบคทีเรีย
อ๋อ
ทำให้แบคทีเรียไม่โต
ค่ะ
อ่าเนี่ยครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงกุ้งที่ดีคือ เราอย่าปล่อยให้มันมีแบคทีเรีย ตัวผู้ร้ายคือแบคทีเรียวิบริโอ
ค่ะ
อย่าปล่อยให้มันเกิดจำนวนจำนวนเยอะๆ
เยอะเหรออ่า
ซึ่งยากต่อการรักษา
อ่า
หรือจำเป็นต้องใช้ ยาแอนติไบโอติก
ค่ะ
เข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดการเจริญเติบโตมา
ค่ะ
ไม่ให้จากเด็กเป็นผู้ใหญ่ มันสร้างสาร
อ้าวก็แคะอะเด็
อ่าก็ให้
ก็เป็นเชื้อโรคแคะ
ใช่ถูกต้อง
อ่า
นี่แหละคือหัวใจของมันแค่ปุ๊บมันก็เป็นแบคทีเรียที่ไม่สามารถสร้าง
ค่ะ
toxin
อ่าที่จะไปต่อได้อะนะเอ้ยน้องรู้แล้วค่ะเบต้าโค้ดเนี่ยความหมายก็คือตามปกติเป็นตัวคลุกอาหาร
ขึ้นมา ใช่ ครับ
ปกติทุกคนเขาจะมีสารเหนียวสารอะไรที่ใช้เป็นตัวคลุก
อ่าอ่าครับ
เราก็ใช้ตัวนี้แทนเบต้าโค้ดก็คือ
แต่ แต่มันเป็นตัวคุกที่มี nutrition
ค่ะที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการนอกจาก
ครับ ใช่
นอกจากทำหน้าที่ในการคลุกแล้ว
ใช่ครับ
อ่ายังเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของของการป้องกันเชื้อหรือว่าไปลดการโตของเชื้อด้วย
ครับ เพิ่มคุณสมบัติ ครับ ใช่ใช่อันนี้ฮะเป็นเป็น
อ่า อันนี้ก็คุ้มใช้ประมาณเท่าไหร่คะพี่
ใช้ก็ สิบถึงยี่สิบกรัมเหมือนกันฮะแต่ว่ายีสต์นี่เราเราแนะนำให้ใช้ถึงยี่สิบกรัมเพราะยีสต์จะราคาไม่แพง
ค่ะค่ะ
ก็คุ้มนะ
อ๋ออันนี้ก็ไม่แพง
ไม่แพงเพราะเราเรามีการเปรียบเทียบโดสหมดนะฮะ
ค่ะค่ะ
สิบกรัมเป็นยังไงยี่สิบกรัมเป็นยังไงปรากฏว่าถ้ายี่สิบกรัมจะคุมเชื้อได้ดีกว่า
อ่า
แล้วมันไปลดการเกิดไบโอฟิล์ม
อืม ค่ะค่ะ
นะเรามีงานวิจัยรองรับ เพราะนักวิทยาศาสตร์เขาเวลาทำวิจัยเขาทำละเอียด
อืม
เขาก็จะตอบโจทย์
ค่ะ
ในเชิงวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะแล้วตัวนี้ล่ะคะเป็นเบต้าแซกพาสเหมือนกัน
แต่ว่าแต่ว่าจะมีตัวเพิ่มเติมอีกในการพัฒนาสูตร
เบต้าโค้ดอันนี้เป็นเบต้าแซกพาส
เรา อ่าเรามีการพัฒนาสูตรต่อฮะว่าหนึ่ง
ค่ะ พี่มายืนใกล้ๆหนูอ่า
เรามีการพัฒนาสูตรต่อของเบต้าพัทขึ้นมาจากเบต้าโค้ดนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบต้าโค้ดก็จะใช้เป็นพื้นฐานตั้งแต่เล็กๆได้นะฮะแต่พอถ้าถ้าเห็นว่าม
ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ขึ้นี มี
มีปัญหาเรื่องเชื้อเริ่มเข้ามาอยู่ในระบบ
ค่ะ
เกษตรกรก็มักจะใช้โปรไบโอติกก็ได้ใช้บาซิลัสก็ได้ก็อยากให้ใช้ตัวนี้เข้าไปเลยเพราะตัวนี้จะเข้าไปเสริม
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันจะมีเรามีการพัฒนาสูตรเพิ่มเติมคือใส่ สารพรีไบโอติกตัวหนึ่งที่เกิดจากสมุนไพรบ้านเราเนี่ยฮะปลูกที่บ้านเราเลยคือแก่นตะวัน
อืม ค่ะ ค่ะ อุ๊ยอุ๊ยจำได้พี่เคยส่งบทความวิจัยเรื่องแก่นตะวันให้ดู
อ่าอาร์ติโชก ใช่
อ๋อ พี่ชอย
เอามาลองหน่อยครับ
อ่า
อร่อยนะ
พี่ชอยชัยยา
อ๋อพี่ชอยนะโอเคค
ค่ะ
รับ
จัดไปเลยไหม
อ่าจัดไปเลย เดี๋ยวฝากพี่น้องไป คือแก่นตะวันนี่เราไปเราเลือกเราไปเลือกพื้นที่ปลูกนะฮะ
ค่ะ
ที่เพชรบูรณ์
อืม
อ่าคือที่ภูทับเบิกเพราะแก่นตะวันชอบที่สูง
ค่ะ อ๋อ
เราจะทำยังไงแก่นตะวันในอาหารเสริมคนก็ทานกันอยู่นะฮะถ้าเราซื้อตามห้างนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งราคาก็ไม่เบาเลย
ค่ะ
แต่เราจะทำไงที่จะ ทำให้ราคา
ลดลง
เอ่อเราเราก็ไม่ได้บวกราคาเพิ่ม
ค่ะ
ในในในผลิตภัณฑ์มากนัก
เราก็ปลูกซะเองเลย
ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก
อ๋อ
สร้างงาน
อ๋อดีมากเลย
ให้ให้กลุ่มผู้ปลูกแก่นตะวันตัวจริง
ค่ะก็มาปลูกแล้วก็ส่งแก่นตะวันเนี่ยมาให้เรา
ที่ ใช่ซึ่งเขาก็ยินดีปลูกเพื่อเอามาใช้ในสัตว์
อ๋อ ค่ะ
โดยที่มีราคาประกัน
อ่า
เขาก็เขาก็พอใจแต่เราก็ควบคุมแหล่งปลูก
ค่ะ
สารสำคัญ
อืม ค่ะ
ว่าเพราะหัวใจของแก่นตะวันคือสารอินนูลิน
ค่ะแก่นตะวันนี้จะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะ
นะ แก่นตะวันเนี่ยมันไปช่วยกระตุ้นโปรไบโอติก
อ๋อให้ทำงานได้ดีขึ้นเหรอ
ใช่ถ้าถ้าเกิดแก่นตะวันถ้าคนเราทานก็คือให้อยากให้กินพร้อมยาคู
ค่ะ
แลคโตบาซิลลัส
อ๋อประมาณนั้น
ประมาณนั้นอันนี้ก็เหมือนกันเลยเราจะระบายดีมาก
อ๋อ ค่ะ ค่ะเอ๊ะ
เพราะแลคโตมันทำงาน
ค่ะแล้วน้องจะใช้ยังไงดี ใบตะโคน้องจะใช้ตอนไหนหรือว่าอันนี้จะใช้ตอนใช้ตอนที่มีเชื้อ
เริ่มเริ่ม เริ่มต้นจากเบโตโคเป็นพื้นฐานนะฮะ
ค่ะ ในการคลุก
ครับแล้วปุ๊บพอเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เบโตโคสามารถคุมอยู่โดยที่ไม่เกิด ปัญหา เชื้อโรคเข้ามาในระบบ
ก็ไม่เป็นไรก็ใช้เบตาโคตไป
ไปแต่ถ้าเห็นว่าเริ่มมีมันอาจจะมีหลายปัจจัยนะที่เกี่ยวกับมีการมีเชื้อ
อ่า ค่ะ อาจจะน้ำอาจจะ
อ่าครับมีภาวะ
อะไรเงี้ยอ่า
แทรกแทรกซ้อนเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เข้ามาช่วยนะเพราะฉะนั้นมันจะ
อ่า
มันจะทั้งควบคุมเชื้อไม่ให้โตมากกว่าสิบกำลังสี่
ค่ะ
นะครับ วิวิโอนะฮะเรา test ทุกสายพันธุ์เลยของวิวิโอทั้ง ฮาวีไอทั้งคารานะครับ
อืมค่ะ
แต่ถ้าในเฟส ปีหน้าต่อไป ทางมหาลัยกำลังพัฒนาต่ออีกว่าเอ๊ะถ้าเกิดในเคสที่เชื้อคือผลิตภัณฑ์ยีสต์เราเนี่ยสามารถคุมเชื้อได้ดีในแต่ว่ามีขอบเขตนิดหน่อยว่าในภาวะที่เชื้อ วิวิโอไม่เกินสิบกำลังสี่ ซี เอฟยู
ค่ะค่ะ
แต่พอเกินเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีถุงไทยอีกตัวหนึ่ง
อ่า
เข้ามาตอบโจทย์
ค่ะ
ลดจากสิบกำลังเก้าเหลือแทบศูนย์เลยเงี้ยภายในไม่เกินเจ็ดวัน
อืม ค่ะ
แต่เนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ฆ่าเชื้อนะฮะ
ค่ะ
คือเชื้อไม่ตายนะแต่ไม่โต
อ๋อทำให้มันแคระ
ทำให้มันแค่อ่าพอมันพอมันไม่พอมันพอมันแค่แล้วมันไม่สร้างปัญหา
อ๋อค่ะ ค่ะจริงๆแล้วในบทความในหนังสือพิมพ์กุ้งไทยเนี่ยก็ได้ลงแล้วเรื่องบทความแก่นตะวันเดี๋ยวน้องจะมาค้นมาโพสต์ให้ใหม่อีกรอบดู
ครับ อ่าแต่เราจะทำไงให้ในผลิตภัณฑ์เบต้าแทคพัทเนี่ย มีครบเลย
เออค่ะ
แล้วก็เกษตรกรก็อาจจะมีเพิ่มเติมคือ เชื้อโปรไบโอติกที่เขา ใช้อยู่แล้ว
ค่ะที่ใช้อยู่แล้วก็ใช้ต่อไปแล้วก็เอาเนี้ยไปเสริม
อ่า ตัวนี้เป็นอาหาร ใช่ เป็นเครื่องมือ
อ๋อ
แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของการดึงดูดการกินในตัวเขาเอง
อ๋อใส่ลงไปในขวดกระป๋องเดียวรวมอยู่ในนี้เลยอ๋อค่ะ
ในซองเดียวกันใช่ครับครับเพราะฉะนั้น three in one
พี่ทำไม ไม่แยกกับพี่ได้ได้หลายๆอย่าง
เราต้องการให้เกษตรกรได้ประโยชน์สูงสุด
อ๋อค่ะก็คือช่วยกระตุ้นทีเดียว
นะบริษัทอยู่ได้ก็พอใจแล้ว
หลายๆอย่างอยู่ในนี้เลย
อ่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถ้าเราไม่อธิบายบางทีเกษตรกรไม่เข้าใจ
ค่ะ
ว่าในนี้มันมีอะไร
ค่ะ
นะฮะมันถ้าเปรียบเหมือนรถก็คือรถเป็นเป็นรุ่นที่มี option หลายอย่าง
อ่าแต่คนไม่รู้แล้วก็มองแต่ภายนอกอ่าค่ะแต่เข้าไปดูโอ้โห
ประมาณนี้ประมาณนี้
option เพียบเลยนะคะ
อ่าฝ่าจะมาที่เป็นที่มาของการผสมสูตรเนี่ยเราจะมีการทดสอบ
หลายปีนะอ่า
ทดสอบในใน ในห้องแลบ
ค่ะ
การเลี้ยง
ค่ะ
เปรียบเปรียบเทียบ โดสการเติบโตเรามีข้อมูลนะครับมีข้อมูล
อืม ค่ะค่ะพี่คะนอกจากผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้วยังมีตัวไหน
อันนี้ของพืชนะฮะ
ค่ะอ๋อพืชก็ขายด้วย
เจ้า อ่ามันมีของแป๊บนึง
ค่ะ
ของกรีนบูม
อ้าวพี่ปูนี่เป็นอะไรคะ ยกยก
กินบูมนี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
ค่ะตัวนี้ตัวใหม่นะ
นะ อันนี้เราก็ภูมิใจนะฮะ ว่า
เป็นไงคะพี่กินบูม
กินบูม เอ่อเอเอ เอหยิบหยิบซองกินบูม
เสียงไม่ติดอ่ะ
กินบูมนี่เป็นผลิตภัณฑ์ไบโอชีวภาพ
กินบูม ค่ะ
เอ่อตัวใหม่ของ เมืองไทยก็ว่าได้นะ <laughs> ผมผมเพราะผมยังไม่เห็นมีเห็นมีใครทำ
ค่ะ กินบูมเขียวบูม
อ่าจริงๆกินบูมเนี่ยมันเกิดจากสาร
หมายความว่า
พี จี เอ
ค่ะ
นะครับ
เฮ้ยพี่สองแค่นี้ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้ครับอันนี้ไม้ประดับได้เลย
อันเนี้ยนะ
บอลสีนี่งามมากเลยแต่ในการเลี้ยงกุ้งจริงเรา
อุ้ยรู้แล้วที่ทำให้เป็น ต้นไม้ด่างนี่อันนี้ป่ะ
ใช่นี่แหละ
พูดเป็นเล่น
นี่แหละ
เฮ้ยน้องไม่ทำกุ้งแล้วน้องไปทำดอกไม้ด่างดีกว่า
ตุ๊ด ไม่ได้นะ แต่แต่กินบูมในความหมายตรงนี้หมายถึงว่ามันไปส่งเสริมการ การใช้ แร่ธาตุของพืช
อ่า
เพราะฉะนั้นแพลงก์ตอนก็เป็นพืช
ค่ะ
ถูกไหมฮะ เราก็ดูดซับจุดประสงค์ในสัตว์น้ำที่เราใช้ในการเทสกินบูมเนี่ย
อืม
เพื่อจะดูดซับแร่ธาตุใน
อ่ะพี่ยืนตรงนี้หน่อย
ในน้ำ
ค่ะ
ในบ่อกุ้ง
ค่ะ
ให้แพลงก์ตอนไฟโตแพลงก์ตอนเนี่ยมันเติบโต
อืม ค่ะ
ทุก ทุกทุกทุกสีของแพลงก์ตอนนะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวแพลงก์ตอนชนิดสี
อ่า
น้ำตาลก็โตหมด
ค่ะ
รวมถึงไดอะตอม
ค่ะ
นะฮะ เพื่อจะให้เป็นอาหารของซูแพลงก์ตอน
อ๋อโอ้โหซับซ้อนอ่ะ
ซู อ่ามันเป็น chain web มันเป็นสายใยอาหารอันนี้อันนี้คือชีววิทยานะฮะเอ่อก็จะเกิดระบบการมากินเป็นห่วงโซ่อาหาร
ค่ะ ค่ะ อืม
แพลงก์ตอนสัตว์ก็มากินแพลงก์ตอนพืชกุ้งก็ลูกกุ้งก็มากิน
ก็กินแพลงก์ตอนสัตว์อีกที
อ่าใช่
อ่า
แล้วจุดที่เรากำลังจะเก็บข้อมูลเพิ่มว่า มัน สาร พี จี เอ ที่เกิดจากที่อยู่ในกินบูมนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่ามันผลิตจากอะไรนะฮะ มันไปดูดซับ แก๊สแอมโมเนียได้ ลดแอมโมเนีย
อันเนี้ยนะ
ใช่
ซองแค่นี้เหรอพี่
เพราะเวลาทำจริงซองใหญ่อ่า
ซองใหญ่ ก็ ตกใจ
แกแก
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ยกกระสอบกระสอบ อ่า
อันนี้ก็คือตัวอย่างเฉยๆเออไร่หนึ่งใช้สิบกิโล
ใช้แค่สิบกิโลต่อไร่ ยกมากระสอบหนึ่ง
ค่ะเออแสดงว่ากระสอบใหญ่
สิบกิโล อ่าสิบกิโลต่อไร่ ใช้แต่ว่าเราตอนนี้เราแนะนำให้ใช้เดือนแรกก่อน
อ๋อเฉพาะเดือนแรกเท่านั้น
กุ้งเล็กก่อน
อ๋อ
แต่แต่ว่าพอกุ้งโตเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูจุดประสงค์การใช้ว่า เออบางทีบางคนอาจจะกลัวแพลงก์ตอนเยอะ
อ่าค่ะบางคนที่เลี้ยงแบบไม่ชอบแพลงก์ตอนอะไรเขาก็มีอ่า
อ่านะฮะ ก็มีอ่าก็มีแต่เดือนแรกนะคุณจำเป็นเกิดประโยชน์แน่
อ๋อค่ะ
อ่านี่ฮะอันนี้คือกระสอบจริง
อ๋อใช้ตอนเตรียมน้ำอะนะเตรียมน้ำ
เตรียมน้ำนะครับครับ
ตอนเริ่มบ่อใหม่ๆอ่า
อ่ายี่สิบกิโลต่อกระสอบ
ค่ะค่ะ
สิบกิโลพอ
พี่คะได้ยินข่าวว่าพี่เนี่ยเอ่อของ Yeast Master เนี่ยตอนนี้โอ้โหไปออกบูธในต่างประเทศเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
ไปไต้หวันไปประเทศโน้นประเทศนี้
ไต้หวันไป อินโด มาเลเซีย
ค่ะ
จีน
ทำไมเราถึงไปโตคือขยายผลิตภัณฑ์ไปในกลุ่มของในหลายๆประเทศ
กุ้งก็ไปเรื่องกุ้งเป็นหลักฮะ
ค่ะ
ไปเรื่องกุ้งเป็นหลักเพราะเรา เชี่ยวชาญเรื่องผลิตภัณฑ์ ที่เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับกุ้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีการไปได้รับ ผลิตภัณฑ์สับปะรดที่ไปได้รับรางวัลที่มาเลเซียมานะ
อ้าวจริงอ่ะ
ทำครั้งแรกคือเป็น Pineapple Extract for Animal
เออค่ะ
ได้รับเหรียญทอง
เดี๋ยวได้รางวัลจากเมืองไทยด้วยเดี๋ยวน้องมอบให้เองอ่าค่ะ
เอาให้นะ เขาก็แปลกใจนะว่าเราเอ้ยเราทำสับปะรดไม่ให้เป็นสับปะรด
ค่ะ เออ
นี่คือที่นิยาม
ค่ะ
ทำสับปะรดไม่ให้เป็นสับปะรด
เออ
ทำสับปะรดให้เป็น medicine
อ๋อ
ทำยังไงอ่า
ค่ะเออถ้าอยากรู้จริงๆต้องมาคุยกับพี่ชานนท์
อ่า ใช่เราก็ไปเราก็ไปได้รับรางวัลที่มาเลเซียมานะแล้วก็ที่เกาหลีใต้
อ่า ค่ะ ค่ะ
เกาหลีใต้นะฮะถามว่า
อ๋อ
ประเทศเหล่านี้ก็มีการเลี้ยงกุ้งเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งเขาก็พยายามจะลดการใช้ สารเคมีเหมือนกันเขาก็ยังเขาก็พยายามจะหาผลิตภัณฑ์ไปตอบไปตอบโจทย์
ค่ะ พันธมิตรอ่าค่ะ
อ่า
ก็ในต่างประเทศนะคะ ในไต้หวัน ในมาเลเซีย ในอินโดนีเซีย
ครับ
ก็คือได้มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้อะก็คือไปอยู่ที่ประเทศต่างๆเหล่านั้นใช้ในวงการกุ้ง
อ่า ใช่เพราะเมืองไทยเป็นผู้ปลูกสับปะรดอันดับ หนึ่งของโลก
อ๋อก็ให้เป็นแหล่งผลิตอยู่ตรงนี้
อ่าเราจะได้สร้างเงินตราเข้าประเทศ
ส่งไปขายเมือง ค่ะโอเค
เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ค่ะ และอีกอย่างน้องก็ชอบนะคะ เพราะว่าสร้างอาชีพให้กับหลายๆกลุ่มด้วย
ใช่ครับครับ
ทั้งคนที่ผลิตเอ่อ
สับปะรด
เอ่อสับปะรดคนที่ผลิต
แก่ตะวัน
เอ่อสมุนไพรอะไรต่างๆนะคะพี่ชานนท์ก็ไปส่งเสริมให้คนพวกนั้นน่ะผลิตเพื่อส่งป้อนให้กับเรา
ครับครับ ครับครับก็ก็ก็ตรงกับ concept ที่รัฐบาลกำลังส่งเสริมตอนนี้ก็คือ บี ซี จี
ค่ะ
ทำให้เกิดการ biology เอ่อ C ก็คือ circular
อืม
หมุนเวียน
ค่ะ
เอ่อของที่เหลือจากอีก อีกอีกอีกจุดหนึ่งเอามาใช้เกิดประโยชน์ซะ
เอามาใช้อ๋อ
แต่แต่แล้วก็เกิดเป็นจีน
ค่ะ
อ่านี่คือ บี ซี จี
วันหลังวันหน้า รถสิบล้อเยอะนะคะ
รอเยอะทีนี้เลี้ยงกุ้งเยอะทีนี้เลี้ยงกุ้งเยอะส่งอาหาร
ค่ะเดี๋ยววันหลังคราวหน้านะคะเดี๋ยวน้องจะต้องไปดูโรงงานผลิต
ได้ครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรา
ค่ะได้ข่าวว่าใช่โรงงานผลิตเขาก็จะใช้เทคโนโลยี
ครับ
ค่ะก็ที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเอ่อ
การ
งานวิทยาศาสตร์ที่เอามาประยุกต์ใช้
ใช่ คือการผลิตเนี่ยมันจะมองอยากให้มอง อยากให้พี่กุ้งมองเห็นภาพว่ามันเป็น supply chain
ค่ะ
เอ่อตั้งแต่ Yeast Master ได้รับโจทย์จากภาคการเลี้ยงดูรู้จักปัญหาเราเอ้ทำไงที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปแก้ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
เรามาสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาสู่การพัฒนากระบวนการผลิต
ค่ะ
เราก็ต้องโยนไปถึงต้นตอด้วยตั้งแต่แหล่งปลูก แหล่งเลี้ยงยีสต์
ค่ะ
แหล่งปลูกแกนวัน แหล่งปลูกสับปะรด
ค่ะ
เพราะนั้นเวลาผมไป present ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาชอบมากเลยคือเราใช้กลยุทธ์ สาม เอฟ
สาม F F ที่หนึ่ง
เอ่อ F ที่หนึ่งคือเอ่อเห็นนะ ฟาร์ม
อ่า
จากฟาร์ม
ค่ะ
to farm to fork
อ๋อฟอก
fork ก็คือส้อมช้อนส้อมโต๊ะอาหาร
อ๋อ แหมลึก
<laughs> ฟาร์มก็คือจากฟาร์มพืช
อ๋อ ค่ะ
มาสู่ฟาร์มสัตว์
สู่ฟาร์มกุ้ง
อ่าอ่า
ค่ะ แล้วก็สู่คนกิน
คนกิน
อ๋อค่ะ
อันนี้เขาเรียก สาม F
ค่ะ
food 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 เอ่อ
ก็
อะไร food supply chain
สิบล้อ เยอะค่ะ <laughs> ค่ ก็วันนี้นะคะเราได้มาเยี่ยมเยียนที่ Yeast Master ที่สาขาสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะคะก็ได้ประโยชน์มากเลยเพราะว่ามาแนะนำผลิตภัณฑ์
ครับ คือคือจะ ต่อไปก็จะมีสาขาเพิ่มเพื่อจะเพื่อจะสร้าง supply ให้ง่ายต่อกลุ่มผู้ใช้ภาคใต้ล่างด้วย
ค่ะ ค่ะ
ภาคเอ่อตะวันออกด้วย
ค่ะก็จะได้ง่ายจะได้ไม่ต้องมาเอาในในตรงที่ฉะเชิงเทราก็จะมีกระจายไปในหลาย
ที่จันทร์ ครับ ใช่ครับ
ๆพื้นที่
อ่าก็สร้างงานให้กับน้องๆงานขายก็มีความรู้
ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์พี่ดีกว่า
อ่านะฮะเว็บไซต์นะฮะดูได้จาก
อ๋อมีเว็บไซต์ด้วย
อ่า yeast master dot co
ค่ะ
th
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนเบอร์โทรก็คือศูนย์หกสาม
ค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ แปดแปดห้า
ค่ะ
ห้าสองหนึ่งหก
ค่ะ
คุณชานนท์นะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าต่อไปแต่ละศูนย์เราก็จะมี
ค่ะเดี๋ยวไว้แจ้งเบอร์โทรศัพท์แต่ละศูนย์ไว้ที่ประจำการต่างหาก
เอ่อน้องๆอ่าครับเพื่อให้ความรู้นะเพราะว่า
ค่ะน้องๆจะได้มาดูแล
ครับ
พี่ๆเกษตรกรคนเลี้ยงกุ้งนะ
ไปเลี้ยงกุ้งนะฮะครับ
อ่ะโอเคณวันนี้นะคะเราก็ขอบคุณทีมงานกุ้งไทยนะคะขอบคุณพี่ชานนท์มากเลย
ครับครับ ครับครับครับ
นะคะอุตส่าห์มาเปิดบ้านให้เราดูอ่าค่ะก็
นะ ให้ดู เดี๋ยวหลังไปดูหลังบ้านอีก
อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูแหล่งการผลิตนะคะ
ที่ฉะ ฉะเชิงเทรานะ
อ่าฟาร์มฟาร์มฟาร์มเอ้ยฟาร์มฟาร์มฟักอ่าค่ะโอเคค่ะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวขอบคุณพี่ชานนท์ก่อนขอบคุณนะคะ
ฟอก ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะลาไปพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากพี่น้อง <laughs> ออกทีวีทางไหนเนี่ย <laughs> ได้ยัง